สวัสดีค่ะ วันนี้หนึ่งจะมาพูดถึงสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ สเปรย์แอลกอฮอล์ของกิฟฟารีนตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ สเปรย์แอลกอฮอล์ของกิฟฟารีนตัวนี้เป็นแอลกอฮอล์อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอม ชื่อว่ากลิ่น โรสพีช ค่ะ แล้วก็ฉีดใส่มือนะคะ มันง่ายต่อการพกพานะคะ กลิ่นไม่ฉุนเลย วันนี้หนึ่งมาที่ตลาดนะคะ มาซื้อของ เวลาเรามาซื้อของเนี่ย เราอาจเกิด อุบัติเหตุ ค่ะ อุบัติเหตุ นั่นก็คืออาจจะปวดท้องต้องเข้าห้องน้ำที่ตลาดนะคะ ถ้า เราไม่มีสเปรย์แอลกอฮอล์มาด้วยเนี่ย เราจะไม่มั่นใจในการใช้ห้องน้ำตลาดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีสเปรย์แอลกอฮอล์พกติดตัวไว้ เวลาเราพ่นใส่ห้องน้ำชักโครกนะคะ เราก็จะมั่นใจในการใช้ห้องน้ำ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมีสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ พกติดตัวไว้ ฉีด อ่า ลูกบิดประตูหรืออะไรก็ตามที่เราต้องใช้มือจับนะคะ พกติดตัวไว้สะดวกในการใช้งานค่ะ ขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ของกิฟฟารีนกลิ่นหอมมากเลยค่ะ